ต้องเจ้าใช่ไหม
ในน้องน้องห้าวน้องพี่พี่พี่ปืนนะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่า
ชิวไหน
ส่วนส่วนนี้พี่ก็เอาไปเป็นเอาไว้ใจเกเรยำมาก
เอ้ยไม่มีไม่มีไม่แทบจะไม่มีอะไรเลยหรือเปล่า แล้วก็ไม่มีอะไรขาดได้เลยนะ
เอา มีมีอันม้านะเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย ไปน้อง
ไปมาแล้วความมืดมาแล้วไปไปไปมิดน่าจะสมิธไม่ก็เอ้ย เอ้ย มาอีกนะมาอีก
ไปน้อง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 
เฮ้ย
น้อง น้องน้องน้องบังอ่ะ อุ้ยเกือบตาย มาเว้ยนายหยิบปืนนายเว้ยนายหยิบปืนเลยปืนปืนปืน
ไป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 ด้วยนะไปด้วย
เว้ยนายหยิบนายอยู่ถือให้หมดนาย
ไอ้เหมือนช็อตกันเหมือนเราจะเห็นของนายอยู่นะ ไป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 ด้วยนายไปด้วยมีของมาต้อนรับด้วยนาย
อะไรอะมาป่าเหรอ
ไม่ใช่
หรืออะไรน้องมามารับปืนนะอ่ะพี่ให้
โอ้
แล้วก็ส่วนห้าบาทก็
ย พี่ไม่ขอบคุณน้องพี่ไม่ขอบคุณ
มีห้าบาทเอาอะไรกูกระสุนนะแต่ว่า
เอาเอา shotgun เปล่า
ลุยลุยลุยเอาตกกันน้อง
เยี่ยม
เฮ้ยจาน สวยนายโอ้
ขาย นายของของดีนาย
ใช่นายนายเก็บเอาไปขายเลย
เฮ้ย
น้องน้องน้อง น้องไหวไหมน้องไหวไหมน้อง
นายรู้ว่าเราต้องใช้ปืนด้วยนาย
ยิงยิง ยิงหัวนายเว้ยยิง
อันปืน
มันมันมันมาอะไรเว้ยยิงยิง สวย ไม่นายมันถึงหมู่บ้านนาย
ใช่โอ้ย
ไปบ้าน
นายนายนายเลือดเราเหลือแค่นี้นาย
ยิงไม่ขับว่าอะไรนะโอ้ยนายนายโดน
แป๊บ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 
ไปนะไปต้องปล่อยจริงนะต้องต้องปล่อยวางแล้วไม่ไหวว่ะ
เฮ้ย
สวย
อันนี้อันนี้สไนนะแนวไปใช้เลย
โอเคกำลังคิดอยู่
เฮ้ยเจอกรอบทอง
อันนี้เก็บไว้สวย เนี่ยเก็บไว้นะ
จานจานทองเอ้ยแก้วทองจานทอง
อุ้ย ดีดีดีโคตรดีโคตรดีโคตรดี
นายมีเกาะไหน นายเอาเปล่า
ในในแนวก็ได้นะเพราะว่าในบาง
โอ้ยโอ้ย
พี่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งไงน้องห้าวน้องพี่ยิงนะพี่ยิงนะพี่ยิงนะ
เยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยนายนายเรามีของขาย
ฮะพี่ยิงนะพี่ยิงนะ บิด
อันนี้ซอมบี้
ว้าว ว้า
เก็บดิ
ว
โอเคไป โจ
เฮ้ยลืม เอาของไปขาย
ก็อาจจะงัดมันได้เลยนะ
อืมบิด
หรือไงก็โอเค
เบิร์นเบิร์นมันมันผ่านอะไรนะเบิร์นมันผ่านอะไรนะระวังนะ สวยของหน้าหน้าหน้าข้างหลังนะข้างหลังข้างหลังสวย มัน
ตรงนั้นแนวไปอีกแนวไปอีกสอง
เฮ้ยสวยสวย ขอบคุณครับ ไม่มีอะไร มาเดี๋ยวรีบกลับมาหน่อยเดี๋ยวมันจะมืดละ
ไป ร้านยังไม่ได้เข้าอ่ะ
พวกของมันขายได้ เฮ้ยร้านร้านยังไม่เข้ามา อ๋อตาย
เฮ้ย อะไรอะไร
ฮะ ฮะ
นายเหมือนเหมือนเหมือนมันออกันนาย
เนี่ย โอ้มันออกกันแล้วมันระเบิดใส่เราทีเดียวเราตายเลย
เออชุบได้
อืม มาดิ
ชุบได้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
นายซอมบี้มานะระวัง นายนายหมาป่ามานาย
นั่น
นายขับรถเลยนายขับรถเลย
มันว่ามันว่าหนีมันว่าหนี
นายรถไฟ
มันขับไปแล้วสู้ให้คุณเสียดายเสียดายเอ้า
เอ้า นาย
โอ้ยโจรบ้า
นายนายนาย
เฮ้ย
ไม่ใช่เอ้ยนายนายขับไปนายขับไปก่อนนายพึ่งนายเรายังเรายังอยู่นะเรายังอยู่ นายขับเร็วนะนายขับขับไปเลยนะขับขับไปเลย
น้ำมันน้ำมันหมดเองเลย
เอ้า
หมดในตอนนี้วะ
นายหมาป่าวิ่งไปแล้วสองตัวนายไปเลยนาย
ไม่มีถ่านนาย
เอ้าถ่านถ่านแล้วจะมีนะนาย นายมองไม่เห็นหรอ
ไม่มี มองไม่เห็นนะ เรียบร้อยนายอย่างงี้ไม่น่ารอด
นายลืมบอกทางแย่
อืม
นายเราบอกทางได้นะ
อืม
อ้าว
เออมันไม่เห็นนายมืดมากเลย แล้วถ่านมันก็ดำด้วย มันไม่เห็นแค่นั้นนะปะไม่ไม่รู้
แล้วได้เลย สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับบ๊ายบาย